อยากบอกว่าในหนังผมหล่อมากๆ มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกนกพลดวงใจดี ชื่อเล่นชื่อคุณ อายุ สิบเอ็ด ปี เอ่อ ผมอยู่ป สี่ ขึ้นป ห้า ครับ คนหล่อครับ แล้วก็ แล้วก็เท่ด้วยครับ หล่อเท่ครับ ที่บ้านเป็นคนบอกผม บอกตลอดครับ แม่ก็หล่อครับ เพื่อนก็บอกว่าไม่หล่อครับ วันนั้นผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับ ผมก็ต้องไปแล้ว ผมยังไม่ได้เตรียมยังไม่ได้พร้อมอะไรที่จะไปออดิชั่นเลย แล้วก็ตื่นเต้นเลยทำอะไรไม่ถูกครับ ไม่ครับ ผมก็ดีใจไว้ไว้ครับ ผมเก็บความดีใจเอาไว้ บอกว่าผมได้เข้าเป็นไปเป็นแบบนักแสดง สนุกครับ แต่ว่าก็ตอนแรกก็จะตื่นเต้น พอได้แสดงไปแล้วก็เริ่มหายตื่นเต้นแล้ว รู้สึกธรรมดาครับ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ก็จะสปอยให้ครอบครัวฟังด้วยครับ อยากบอกว่าในหนังผมหล่อมากๆ มีแค่นี้แหละครับ ครับไปดูกันเยอะๆ สิบบวกหนึ่งภาพยนตร์ของคนสุรินทร์ สิบบวกหนึ่งภาพยนตร์ของคนสุรินทร์ แค่นี้ตัวอะไรเนาะ